ชมพูกำลังจะเต้น <laughs> มา หนูง่วงนอนหนูง่วงนอนเหรอลูก หนูง่วงนอนแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้วจะพาไปนอนนะคะ จะพาไปนอนนะคะ พาเด็กๆไปนอนแล้ว ใครง่วงนอนแล้วไปนอนไหนลูกไปนอนอู่ใช่ไหม นู่นนอนอู่ตรงนู้น เดี๋ยวยายไปเปิดประตูก่อนยายเปิดประตูก่อนนะ ยายเปิดประตูก่อนนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะ เพื่อนนั่นอยากกินดักแด้ ก็เลยเอาในครัวให้ <laughs> ขาบยังมาบุ อีหลาขาบยัง
ขับคอย
ขาบคอย <coughs> ไม่ใช่ เออ กินก่อนเลย จะเอาคนนอน โอ้บนนอนแต่เช้ายังไงบ่เป็น3 โมงหรอบอกค่ะ ไม่เขานอนเมื่อเช้าเขาตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้าเช้า นนเอ้า
เก้า
มากินข้าว อ๋อเรียกตาเรียกกินข้าวเลยลูก ตาเรียกมากินข้าว ไปแล้วผลผู้หนึ่ง ไปแล้วย่างไปแล้วผล ยายบีเอานมนั่นยายบีเอานมไปนั่น ไปแล้วนั่น พูดหน้าบ้าน ไปไปอย่าพึ่งลูกรอยายก่อน พี่พลอยรอยายก่อนน้องเพชรไปนอนแล้วยายเอานมมานั่นมัน เขาจะนอน เขาง่วงนอนแล้ว
อย่าไปเห็นหมา
เออปูสั่นได้ไหม ปูพาวสันปูว่าวิทลานวันนี้ดีแล้ววันนี้พุ่น โอเคแล้วพุ่นไม่ยีบีเออปูสั่นนะเออ เขาเป็นตะนอนดีแท้มือนี่ ปูพาปัวกังสั่นได้ไหมเออ นั่นล่ะ เอ้บุยเอ้บีปูสันๆนั่นล่ะแต่ละมือเนาะโอ้มือนี่ยายบีคือโอเคแต่ว่ายายบีคือเก่งแท้มือนี่ไหม เย็นๆค่ะเย็นนิดนึงไม่หนาวค่ะ หนูอาบน้ำแล้ว หนูอาบน้ำแล้ว เขาดูวันนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวยายพาไปอาบน้ำไปดูตากินข้าวกับอะไรนะ เราเดินไปดูตากันไป ดูตากินข้าวนะตากินข้าวตากินข้าวกับอะไรไปเราเดินไปดูตาตากินข้าวกับอะไรนะ อ่ะตาอยู่ไหนลูก ตาอยู่ทางนี้อ่ะตาอยู่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ตาอยู่ทางนี้ ไหนไปดูสิ ตากินข้าวกับอะไรตา แกรถคันไหน
ผมขี่รถดีลูกปืนแจก
อ๋อ